สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง แรงได้อีก วิโรจน์ดักคอกกต.ขึงปมมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พิธาลุ้นจุดจบติดคุกตอนแก่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความผ่าน Twitter ระบุว่า จะแจ้งมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จะต้องมีหลักฐานชี้ว่า คนคนนั้นรู้อยู่แล้วว่าก่อนที่จะสมัคร ถ้าไม่มีหลักฐานที่ชี้เจตนาตรงนี้ได้ คนที่แจ้งมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด มัวมัวอาจโดนอาญาซะเอง มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แจ้งข้อความเท็จ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แจ้งความเท็จ และพรบปปช มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ต้นทุนที่ต้องจ่ายแพงมากนะ นอกจากนี้นายวิโรจน์ยังโพสต์ Twitter อีกครั้งว่า แต่เดิมคนที่ใช้กฎหมายรังแกคนอื่น ทำให้คนอื่นมีภาระทางคดี พอศาลยกฟ้อง คนเหล่านั้นก็ลอยนวลไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ยุคนี้คนเหล่านั้นจะเจอฟ้องสวนคู่ขนานกันไป ทั้งแจ้งความเท็จ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและอื่นๆ ศาลยกเมื่อไหร่ คนถ่อยเหล่านี้จะแบกคดีอาญาทันที และลุ้นจุดจบติดคุกตอนแก่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ